นี่ค่ะซุปต้มจืดรากบัวของเรานะคะ สวัสดีค่ะ Moonly สะใภ้ Malaysia นะคะ วันนี้แม่ย่าจะทำ
ซุปรากบัว
ต้มซุปรากบัวใส่หมู
กระดูกหมู
กระดูกหมูนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ
ใช่อันนี้บัวประเทศจีนนะไชน่า ไม่ใช่ของมาเลยนะ ของไชน่า ประมาณนี้แหละนี่ก็ผ่าสองนะมันใหญ่มากเลย
ผ่าสอง ฝักมันใหญ่ต้องผ่าสองนะคะเพื่อนๆ
เดี๋ยวก็ต้องหั่นอย่าหนาเกินไปประมาณนี้แหละ
ใส่แครอทด้วยใช่ไหม
ใช่มันจะได้ดูน่ากินไง ประมาณนี้แหละ โอเค เดี๋ยวเราดูขั้นตอน
หั่นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ
ใช่ โอเคละ
ปอกแครอทค่ะ
ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ทำให้แครอทสวยๆค่ะ ทำแครอทให้สวยนะคะ
มีที่ปอกอยู่ไหมเหรอ
สต็อปแครอทก็ต้องสวยนะคะ ใส่ในซุปก็ต้องสวยค่ะประมาณนี้ค่ะ เราเน้นไปทางสวยสวยก็น่ากิน นี่ค่ะ ถ้าเราไม่ใส่มันไม่สวยค่ะ
ก้อยระวังมือนะย่า
โอ เค เดี๋ยวค่อยดูกันต่อนะคะ แค่นี้ก่อน
ประมาณนี้นะคะ แม่ย่าหั่นให้เสร็จก่อน
เอาน้ำข้าวออกก่อนน้ำในกระดูก
ต้มกระดูกหมูก่อนนะคะเอาน้ำคาวปลาเอาน้ำคาวออกก่อนนะคะ ต้มให้มันพอสุกนิดนึงแล้วก็ นี่ค่ะ ล้างกระดูกหมูนะคะ ล้างกระดูกหมูก่อนนะคะเพื่อนๆ คาวออกค่ะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะใส่รากบัวกับกระดูกหมูเลยนะคะที่เราล้างมาแล้ว ใส่ไปเลย ใส่รากบัวลงไปนะคะ กับแครอทค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงรสนะคะเพื่อนๆ ต้มให้สุกก่อนนะคะแล้วค่อยปรุงรสค่ะ เอากระทุบกระเทียมก่อนนะคะเพื่อนๆ เอากระเทียมใส่ซุปค่ะ ระวังมือนะคะคุณแม่ย่า แม่ย่าทำไวค่ะต้องรีบ ต้องรีบ ถ่ายวีถ่าย
ตากล้องก็ต้องเร็วหน่อยเนาะ
ตากล้องต้องไวหน่อย มือไวค่ะคุณแม่ย่า
โอเคใส่ตั้งเปลือกนี่แหละเดี๋ยวมันก็ลอยขึ้นมา
นี่ค่ะใส่กระเทียมแล้วนะคะนี่ค่ะกระเทียม
กระเทียมด้วยค่ะ ลวกก่อนได้ไหม ช่วยเปิดน้ำมัน
ตุ๋นก่อนนะคะเพื่อนๆ1 ชั่วโมงแล้วค่อยมาดูกันนะคะค่อยมาปรุงรสค่ะ ปิดฝาเลย น้ำเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆซุปเดือดแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะใส่ปลาหมึกลงไปด้วยนะคะ
ปรุงแล้วนะ ใส่ปลาหมึกแห
ใส่ปลาหมึกแห้งลงไปเลยค่ะ
้ง เดี๋ยวใส่เครื่องปรุงแล้วนะ
สตองนะคะปลาหมึกแห้งค่ะ
ปลาหมึกแห้ง
โอเค คนให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวจะปรุงรสแล้วนะคะเพื่อนๆใส่รสดีคนอค่ะ ใส่รสดีคนอลงไปเลย แล้วก็ตัดเกลือนิดนึงนะคะ
เกลือฮิมาลายา
เกลือฮิมาลายา
โอเคแค่นี้ก่อน
โอเคแล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ
เดี๋ยว ตุ๋นไป
ตุ๋นไปเรื่อยๆ
จนกว่า รากบัวจะนิ่ม
ตุ๋นจนกว่ารากบัวของเราจะนิ่มนะคะเพื่อนๆหอมมากเลย ซุปของเรา โอเค ได้แล้วนะคะน้ำซุป หมู
รากบัว
ซี่โครงหมูรากบัวค่ะนี่นะคะ หอมมากเลยเมย่าทำให้กิน เมนูง่ายๆมีประโยชน์ค่ะเพื่อนๆรากบัวนะคะ นี่ค่ะ แม่ย่าตักแล้วนะคะว้าว
รากบัวไชเนส
กูด รากบัวไชน่า สูตรจีนนะคะ มาค่ะมากินข้าวด้วยกันเด้อพี่น้อง กินข้าวกินข้าวเด้อซุปของเราเสร็จแล้วนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Moonly สะใภ้ Malaysia ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ terima kasih กัมเซียขอบคุณค่ะ